ตอนนี้เรามาดูนะครับ วิถีชีวิตนะครับ
ก็สิปานนั่น
นี่ครับระดับผู้จัดการมา
เหล็กท่อนเขาต่อนั่นมึงท่อนจักเม็ดมึงก็นับท่อนนั่นล่ะ
มาหาเองเลยนะครับ
ตอนเล็กผมก็รู้แล้ว
เออ ท่อนละสามเม็ดก็สิบท่อนก็สามสิบแม่นบ่
ชิบ ปึ๊บ สุดยอดเลยดู
ปลาข้อใหญ่
ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่
ปลาข้อใหญ่กระโดด
นี่
มึงอย่า มึงอย่าไปลง
อ่าครับดูตอนนี้
กำลังหยิบแยงอยู่เย็น
อ่าครับดูว่ามันจะได้ไหมปลา เรามาหาปลาอะไรนะ
มันไหล
ปลาซิวนะครับ
มันอยากคุยด้วย
ปลาช่อนปลาดุกปลาหมอไม่เอาครับ
ๆก็ซิวอย่างเดียว
เอาปลาชิปลาซิวอย่างเดียวครับ เป้าหมายเรา
โอ้ยปีหน้าน่ะแง่งมันขาดป่ามันหลาย
ไหน
อย่างนี้
นี่ครับนี่จับปลาได้ไหม อืม
นั่นแหละสีขวัญ มาว่า
มีไหมมีไหม
เหี่ยวมัน หน่อย เรียนก็หยุด